เฮ้ย
ไปนะมองดวงจันทร์ไม่ไปไหนอยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุกวันวอนให้สายลมช่วยพัดพาไปพัดเอาความคิดถึงฉันลอยลงไปอยากให้โลกนี้ไม่มีดวงจันทร์จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดถึงเธอทุก
เฮ้ย เฮ้ยพี่พี่ เฮ้ย พี่ เฮ้ย กุญแจ ได้คีย์มาแล้วอ๋อไม่ใช่กุญแจสิมันค้อนใช่ไหม เฮ้ย เสียงใช่ไหม อันนี้ห้องน้ำชาย <laughs> ขอเข้าไปดูหน่อย อุ้ยเสียงอะไรวะ <laughs> เฮ้ยอันนี้คือที่ฉี่ใช่ไหม <laughs> อันนี้ห้องน้ำหญิง ก็ไม่มีอะไรนะ ไป ไปได้แล้ว เออ นี่ไง อันนี้ขายได้ไหม เฮ้ย ไงเจอคีย์ คีย์เอาไว้ไปไขประตูไหนวะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ ไม่เอา เชี่ย ไม่ไปแล้ว เฮ้ย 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 เราไม่มีทางเลือกอ่ะ นอกจากต้องลงไปแล้วล่ะ